รับเข้าใหม่วันนี้ครับ buddy มาจากปาจีนนะฮะสไลด์มา คันนี้เจ้าของทำมาแล้วบางส่วนนะครับแต่ว่า ไม่มีเวลาทำต่อ ก็เลยส่งมาให้ผมนะครับก็ดูแล้วนะครับเพดานผนังเนี่ยใช้ได้นะฮะพอใช้ได้อยู่ เพดาน ต้องรื้อนะฮะข้างหน้านี้โยโย่เบี้ยวเบี้ยวนะครับ เพดานรื้อ แล้วก็ ตัวกั้นหลังนี่เดี๋ยวเรามาตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปหน่อย นะครับ พื้นก็ น่าจะพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าจะจบมาเป็นยังไงฮะ เปลี่ยนพื้นนะครับ ก็กระเบื้องยางจริงๆก็ดีอยู่แหละแต่ว่า ไม้เนี่ยเก่าแล้ว ก็ทำทั้งทีก็เปลี่ยนใหม่ไปเลยครับจะได้อยู่กันอีกนานนะฮะ พื้นเดิมเป็นไม้ฟิล์มดำนะครับซึ่งผมจะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะไม่เคยใช้เลยฟิล์มดำเนี่ยเพราะว่า มันจะไม่ค่อยทนนะมันอายุมันสั้นกว่าไม้อัด ยางทั่วไปนะครับ จริงๆเขาใช้เป็นไม้หล่อแบบนะใช้แล้วก็ทิ้งใช้ได้ 3-4 ครั้งทิ้ง เนี่ยมันจะบวมน้ำนะครับ พื้นไม้ผุหมดนะครับเปลี่ยนให้นะครับพี่ เนี่ยฮะ คิดว่ายังจะเก็บไว้ใช้ได้นะแต่ว่าดูแล้วสร้างใหม่ดีกว่า กลัวทำมาจะไม่สวยนะ ทำใหม่ดีกว่าครับ ผนังเดิมเรา ย้อมสีใหม่นะครับให้เข้มขึ้นเพราะทางลูกค้าเขา เอารูปตัวอย่างก็คืองานของผมที่เคยทำนะฮะเขาบอกว่าเอาธีมประมาณนี้ก็คือธีมสีเข้ม นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ระบุนะว่าจะย้อมตรงนี้แต่ว่า อันนี้ผมตัดสินใจเองไม่รู้เขาจะชอบหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าคือ ผมไม่อยากให้มันเป็นเหมือนห้องซาวน่าไงครับก็เลย ย้อมสีเข้มดีกว่า นะชั้นตรงนี้เดี๋ยวก็รื้อ ฝ้าเพดานที่ทำมารื้อเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ไม้ใหม่ที่เราเตรียมเอาไว้ ก็ย้อมสีเข้มเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นไม้สนนะฮะ ไม้สนเข้าลิ้น ย้อมสี พื้นเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับก็เป็นไม้อัด15 มิล ไว้เดี๋ยวปูกระเบื้องเดี๋ยวจะรอเสร็จจากงานฝ้าเพดานก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละเทะหมดนะ ผนังก็รื้อ สุดท้ายก็คือมี ผนังอย่างเดียวที่ใช้ได้นอกนั้นรื้อหมดเข้าโค้งไม้นะครับเนี่ยเราดัดไม้ให้ เข้ารูปแล้วก็ เราก็ทาด้วย น้ำยา ดัดไม้นะครับจริงๆแล้วมันก็คือน้ำเปล่าเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวทาไว้เดี๋ยวไม้มันจะโค้งเข้ารูปไม่งั้น เนี่ยมันจะโค้งได้อย่างนี้ที่เราทำเอาไว้เห็นไหมให้ดูส่องมาตรงนี้ มันจะโค้งอย่างนี้ สวัสดีครับ M SlowDrive นะครับหลังจากกลับมาจากงาน SlowDrive 5 นะครับเราก็มาเร่งทำคันนี้ต่อจนเสร็จนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวนะคันนี้เป็น buddy อีกแล้วนะฮะ buddy ผมชอบทำนะมันทำสนุกดีด้วยสไตล์ของรถที่มันวินเทจแล้วก็กับงานของเราเองที่เป็นสไตล์วินเทจเนี่ยมันก็เลยเข้ากันดี เรามาชมกันครับ ภายนอกคันนี้เป็นสีน้ำเงินนะขาวน้ำเงิน ทางลูกค้าก็บอกว่าก็อยากได้สีน้ำเงินให้มันเข้ากับตัวรถนะครับผมก็จัดเฉดสีให้เป็น Midnight Blue ตู ถ้าจะเลือกสีนะครับอย่า เชื่อตามแคตตาล็อกนะฮะ ในแคตตาล็อกอะ Midnight Blue มันจะไม่ได้ออกโทนนี้นะมันจะออก soft ๆแล้วก็อมเทากว่านี้แต่เนี่ยมันเป็นน้ำเงินเลยแต่ว่าก็โอเคสวยดีเหมือนกันเข้าเหมือนกับตัวรถ คันนี้นะครับ ลูกค้าทำมาบางส่วนแล้วนะฮะ ก็ผนังทำมานะฮะแล้วก็เพดาน ทำมาแต่ว่าใช้งานไม่ได้นะมัน โยไปหมดเลยแล้วก็ไม่สวยอะครับเราก็เลยรื้อแล้วก็บอกทางลูกค้าละแต่จริงๆใจเขาก็อยากให้รื้ออยู่แล้วก็รื้อเพดานนะครับ ส่วนอันนี้ก็เก็บเอาไว้ย้อมสีใหม่ตอนแรกมันก็เป็นสีไม้สนซึ่งจะดูออกเคอะๆเก่าๆแล้วผมก็ขัดแล้วก็ย้อมเพื่อให้ เข้ากับสีเพดานนะครับ คันนี้ก็เน้นเป็นธีมสีเข้ม นะฮะ หน้าต่างเราก็สร้างขึ้นมาใหม่สร้างกรอบขึ้นมาใหม่นะฮะก็ติดผ้าม่าน แนววินเทจอย่างนี้เข้าไป นะครับ ตรงนี้ก็รื้อของเดิมทิ้งแล้วก็ ใส่ตู้เข้าไป ตู้เก็บของ ส่วนเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็จะเป็น ตัว L เหมือนเดิมฮะมันสร้างอะไรไม่ได้ถ้า เคาน์เตอร์ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแนวนี้แหละนะครับ เพิ่มชั้นเข้าไปให้เป็นลายไม้เข้ากันทั้งชุดนะครับ ระแนงไม้นะครับแล้วก็ชั้นเปลือย คันนี้ใช้แอร์เป็นเขาเรียกว่าคอมแอร์ไฟฟ้า นะครับก็ใช้จากตอนแรก เขาลอง test กับแบตรถยนต์นะครับไฟมันไม่ถึง ทีนี้เราก็สั่งชุดแบตของพี่จิ๊บมาให้310 แอมป์นะครับเขาก็จะต่อพ่วงเข้ากับชุดนี้เดี๋ยวเขาจะไปจัดการต่อครับก็ต่อระบบเข้าหากันนี่นะครับที่เขาทำมา ตรงนี้ก็เป็นตัวสลับไฟ แล้วก็ ปุ่ม control แอร์ต่างๆนะครับ เราเพิ่มไฟเข้าไปคันนี้ไฟประดับจะเยอะหน่อยเพราะว่ารถมันตีมันมืดแล้วก็เลยเพิ่มไฟตรงนี้เข้าไป สวิตช์เปิดปิดนี่เราก็เล่นเป็นแนววินเทจนะครับเนี่ย แล้วก็เพิ่มไฟตรงนี้เข้าไป ก็ ชอบครับคันนี้ สวยดีนะตีผนังเต็มๆอย่างนี้มันก็ ดูคลาสสิกดีนะครับแผงกั้นหลังเราก็เจาะแล้วก็ติดแผ่นอะคริลิกไว้ให้นะครับส่วนห้องคนขับเราก็ตีเพดานแล้วก็มีห้องเก็บของด้านบนนะครับไม่รู้ซ้ำใครหรือเปล่านะฮะแต่ว่า เราก็เคยทำมาแล้วแหละ แต่ตอนนี้มันมืดเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ขอต่ออีกนิดนะครับสรุปค่าใช้จ่ายคันนี้นะฮะ ค่าตกแต่ง 55,000 นะครับแล้วก็มีค่ารื้องานเดิม 1,000 นะครับขอเป็นค่าแรงนิดหน่อย แล้วก็ค่าแบต 41,000 นะครับแบต310 แอมป์พร้อมอินเวอร์เตอร์ 3,500 วัตต์นะครับ ระยะเวลาการทำนะฮะ1 เดือนครับโดยประมาณ นะฮะ ลาไปแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เตรียมพร้อมส่งรถครับเดี๋ยวลูกค้าจะ นำรถสไลด์มานะฮะ ให้ดูตอนกลางวันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เนรมิตรถเก่าให้มีคุณค่าขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เตรียมตัวกลับบ้านที่สระแก้วนะครับ จัดส่งโดย หมูรถสไลด์นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจ